สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับคาวบี้ ตัวนี้ก็เป็นคาวบี้วันพีชนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโปรโมชั่นใหม่ที่เพิ่งออกมาเดือนมีนาคมพ.ศ. 2563 นะครับ ก็จะเป็นคาวบี้วันพีชแถบด้านบนจะเป็นสีแดงนะครับ ประมาณนี้ แล้วด้านหน้าก็จะมีเป็นขนม1ห่อนะครับ แล้วก็จะมีเป็นของแถมนะ ก็จะเป็นพวงกุญแจนะครับ แล้วก็เป็นเข็มกลัดลายตัวละครจากวันพีชนะครับ ด้านหลังเนาะก็จะเป็นโปสเตอร์นะครับ ประมาณนี้โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดู กันนะครับ วันนี้ผมได้มาทั้งหมด3แบบนะครับ นะก็3แบบ3ลายนะครับ นี่นะโอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ สำหรับถุงใส่นะครับ ก็จะเป็นแถบสีแดงนะครับ เขียนว่าวันพีชแล้วก็มีตาเซเว่นนะครับ แล้วก็มีคาวบี้นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นโปสเตอร์นะครับ โปสเตอร์ก็จะเขียนว่าใหม่ สะสมให้ครบกับพวงกุญแจเข็มกลัดวันพีชมีทั้งหมด11แบบนะครับ ก็ ของมีจำนวนจำกัดเฉพาะที่เซเว่นเท่านั้นนะครับ ก็มีทั้งหมด11แบบเลยนะครับ นะ11แบบก็ตามนี้นะครับ ก็จะมีเป็น ลายของตัวละครวันพีชนะครับ นี่เนาะนะครับ ก็ตามกันเจ้าละหวันแน่นอนเนาะกับคาวบี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นทางด้านขนมนะครับ ขนมก็จะติดมาเป็น พวงกุญแจนะครับ ประมาณนี้เนาะ ในพวงกุญแจนะครับ ก็จะเป็นรูปตัวละครนะครับ ส่วนในเข็มกลัดก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ของตัวละครเนาะ แล้วก็จะติดเป็น เทปมาประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับขนมนะครับ ก็จะเป็นขนมคาวบี้รสดั้งเดิมนะครับ ก็เป็นห่อละ5 บาทเนาะนะครับ นี่นะ แล้วก็ต่อมาเป็นทางด้านพวงกุญแจนะครับ ก็ลายแรกนะครับ ก็จะเป็นลายของโซโลนะครับ นี่นะ ก็ถือว่าสวยนะครับ ด้านหลังเนาะ จะบอกว่าผมควรแกะออกมาไหมนะครับ ผมว่าไม่ควรเนาะ เพราะว่าถ้าแกะออกมาฝุ่นจะเข้าทันทีเลยนะครับ ดังนั้นผมก็จะเก็บไว้ในถุงประมาณนี้เลยเนาะ นี่นะครับ กับแบบแรก แบบที่2นะครับ ก็จะเป็น ตัวหมีนะครับ นะตัวหมีก็ เป็นประมาณนี้นะครับนะแล้วก็จะมีเป็นตาสัญลักษณ์เนาะประมาณนี้ ข้างหลังก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นนามินะครับ นี่เนาะก็ถือว่าสวยพอสมควรนะครับ นะกับพวงกุญแจนะครับ ซึ่งผมก็เพิ่งได้มาแค่3แบบนะครับ ก็เดี๋ยวเอาไว้ ไปตามกันต่ออีกนะครับ นะก็ถ้าใครสนใจก็ลองไปเดินดูได้นะครับในเซเว่นเนาะนะครับ นะกับพวงกุญแจวันพีชนะครับ ก็รู้สึกว่าคาวบี้นี่จะออกมาแบบเป็นตัวละครของวันพีชนะครับซะส่วนใหญ่เนาะ นะครับ ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็ลาไปแล้วครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้า ก็สวัสดีครับ